ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ กำลังติดตามช่อง YouTube Tonkla Kluindy เนาะครับ ห่างหายไปประมาณสามสัปดาห์ครับ <coughs> ยากหลาย งานโรงเรียนครับ เลิกโรงเรียนก็ ดึกๆก็มาเอาลูกครับบ่ค่อยได้อัปเดต <laughs> พอดีมื้อนี้มีเวลาว่างนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปเอาลูกคือเก่าล่ะ มาอัปเดตให้ชมนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากข้างในเนาะครับ โอ้ยช่วงนี้ ไก่ก็ตีกันมุ่นเบิดครับพี่น้อง แม่แรกเนาะครับ แม่นี่ แม่ที่ฝากผสม เสือแดงมีสุวรรณเนาะครับกับ ดูสกิดปอวุ้นลอยเนาะครับแม่น่ะ อ่า ก็สมเจ้าเยี่ยแดงไป ออกลูกได้สามตัวเนาะครับ ได้สามตัวนะ อืม ตัวใดอยากได้ตัวใด แม่จ่ายลูกเพิ่นผ่านก็ได้หน่อยครับ แม่นี่ก็ เสือเผือกองค์ดำเนาะครับ สม พ่อปอวุฒิลอยเนาะครับ อ่า ชุดผสมที่เอามาจากเสียท่อมเนาะครับ ไข่เก้าหน่วยครับเน่าเบิดเหลือตัวเดียว จักเป็นหยังครับคันตัวใดแพงๆนี่ อ่า ตัวนี้ เอ่อ เสือเผือกองค์ดำเนาะครับ เสือเผือกองค์ดำแม่นี่ แม่นี่เสือเผือกองค์ดำ เดี๋ยวเราคือบ่โฟกัสให้อ่าเสือเผือกองค์ดำเนาะครับ ผสมกับเจ้าทองเอกเนาะครับ ผสมกับเจ้าทองเอก ได้ลูกทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับ อ่าแม่นี่ลูกก็มีผลงานแล้ว น่ารุ่นเนาะครับแม่นี่ ก็ฝากติดตาม อ่าตัวนี้ร้านเท่าแสนคมซ้อมมีสุวรรณเนาะครับ อ่า กำลังเป็นบ่าวครับ ตัวนี้ <laughs> โอ้ยเสียดายครับพี่น้อง เอ่อ ตัวนี้ที่เอามาจากสุ่มนุ่มลงมีเนาะครับ ตะวันแดงบวกบิ๊กกับเนาะครับ ขังไว้ในสุ่มอย่างดีเลยครับ ไก่หน่อยเขาไปหาในสุ่มตีกันหัว มุนเบิดพี่น้อง โอ้เสียดายครับ คันแม่ใดผมแพงๆเนี่ยเอาโลด ผมก็เงือดคือกันโอ้ย จักเป็นหยัง อ่าแม่นี่ก็ เทาทองคำเนาะครับ เทาทองคำเทพภูผา อ่า ผสมพ่องอนลอยเนาะครับอ่า เจ้า หลังสวนเนาะครับ เจ้าหลังสวนเป็นไส้งอนลอยเนาะครับ อ่า แต่ว่าก็แผลใกล้เคียงกันก็เลยเอาเข้ากันเบิ่ง ก็น่าจะ ได้ลุ้นเนาะครับ สำหรับชุดนี้ อ่า แม่นี่ก็แม่ของเสี่ยทอมเนาะครับ ชุดผสม อ่าตอนนี้ปล่อยเนาะครับชุดผสมของเสี่ยทอมเพราะว่า เอาไว้ในล็อกผสมนี่กินไข่เจ้าของครับก็เลยปล่อย อ่าตัวนี้ลูกชายสีงาแดงนะครับสีงาแดง อ่าเท่าประทัดแตกเชอรี่เลยานะครับคู่นี้เลยนะครับ อ่าคู่เกิดกันเลย เอามาหนึ่งคู่ อ่า นี่เจ้า เยี่ยแดงนะครับ ออกคอกครับหลุดจากคอก ไป ประลองฝีมือกันนะครับกับเจ้า หลังสวนนะครับที่เป็นงอนลอย ผลปรากฏว่า เสียไฟหน้าไปสองข้างเลยครับ บอดไปสองนะครับตอนนี้ จังหวะจอยแห้งครับกินข้าวก็บ่ได้คอยป้อนข้าวป้อนน้ำเอาครับ เจ้าเยี่ยแดงโอ้เสียดายคันตัวใดแพงๆเป็นจั่งสิเบิดครับไก่ อ่ามีไก่น่วมเราเนาะครับ น่วมเราจะเป็น อ่า ไก่เชิงหนัก สามโลหนึ่งขีดเนาะครับ แข็งขนาดครับตัวนี้ จะซ้อมกับนวมแข็งๆเนาะครับไก่เราจั่งสิแข็ง อ่าแม่นี้ ดูสกิดนะครับอ๋อ บ่แม่นบ่แม่นแม่นี้ดูบ้านแตกนะครับ ดูบ้านแตกเสือเผือกองค์ดำนะครับ อ่าลูกชุดแรกก็กำลังเป็นบ่าวเป็นสาวนะครับ นี่ลูกชุดที่สองนะครับ ผสมเจ้าทองเอกไว้นะครับ อ่าลูกประมาณ เก้าตัวนะครับ ต่อไป ตัวนี้นะครับ อ่า ปลาก๋อยนะครับปลาก๋อย อ่าตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดปลาก๋อย ตัวนี้จะเป็นสายเทาทองคำบวกทองคำแท้นะครับ เทาทองคำบวกทองคำแท้ อ่า หลายๆท่านที่อยู่ในกลุ่มก็เคยเห็นคลิปตอนเพิ่นน้อยเนาะครับ ตอนเพิ่นน้อย อ่า สโลหลังเนาะครับ ก็ ก็ตามสายนะครับ เทาทองคำไม่พลาดนะครับ สำหรับ ท่านที่ มักท่านที่ชอบสายเทาทองคำนะครับ ก็ ก็คงสิฮู้เนาะครับ สายเทาทองคำบ่น่าพลาดเนาะครับ ตัวนี้ อ่า ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือน น้ำหนักประมาณสองโลห้าเนาะครับ อ่า ก็ เสาร์อาทิตย์ใดว่างๆก็ว่าสิเอาไปเช็คอยู่ครับ ตอนนี้ อ่า ส่วน เล็กๆนี้นะครับ อ่า ชุดนี้ อ่า ปอกขาเขียวจะเป็น เจ้าเยียแดงนะครับ เยียแดงบวก ดูบ้านแตกเสือเพิกองค์ดำนะครับ ชุดนี้ อ่า ส่วนชุดนี้จะเป็นเจ้า ทองเอกนะครับ ทองเอก บวก อ่า สีงาแดงแสนกลแดงหล่อมหานครนะครับ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ อ่า ปล่อยผสมนะครับ ตัวนี้จากเสียทอมมี่นะครับ ทอฟันฟาร์ม ชุดผสม หกหมื่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น ปอวุฒร้อย ปอวุฒร้อยจากเสียทอมมี่นะครับ จะเป็นดูสกิดนะครับ สังเวียนแตกเสือดำ อ่า ดูสกิด เยียอันธพาล สังเวียนแตกเสือดำนะครับ สำหรับพ่อนี้ อ่า ตอนนี้เขาปล่อยสมเบิดสุแม่เลยครับพ่อนี้ อ่า เป็นจ่าฝูงตอนนี้นะครับ คุมฝูงตอนนี้ อ่า ส่วนแม่นี้นะครับ ก็ เป็น สาย ปอวุฒร้อยนะครับ ส่วนแม่นี้ก็เป็นสายปอวุฒร้อยที่นำมาจากเสียทอมมี่นะครับ เป็นชุดผสมกันนะครับ อ่า ก็ฝาก พี่น้องติดตามนะครับ ตอนนั้นเอาขังไว้ในล็อกผสมนะครับ ขังไว้ในล็อกผสม เพิ่งกะกินไข่เจ้าของนะครับ ก็เลยเอาออกมาข้างนอก อ่า ก็ไข่แล้วนะครับ อ่า ก็ไข่แล้ว อ่า ไข่สี่ฟองนะครับ ไข่สี่ฟอง ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นลูกเจ้าเยียแดงนะครับ เยียแดงกับแม่ เสือเพิกองดำนะครับอ่าสองตัวนี้ อ่า กับ กับตัวนี้นะครับ นี่นี่นี่ อ่าจะเป็นเยียแดงกับเสือเพิกองดำนะครับสองตัว อ่าสีออกเยียทั้งสองนะครับแล้วก็เป็นตัวผู้ทั้งสองด้วย นี่แหละครับแม่ใดแพงๆแม่ใดอย่าเก็บไว้นี่ลูกเหลือหน่อยครับ ชุดนี้ก็เหลือสองตัวนะครับลูก ก็ เก็บไว้ดูผลงานนะครับ ตัวนี้ เป็นหลาน เทาแสนคมนะครับ เทาแสนคมบวก แสนกลนะครับ เทาแสนคมแสนกลนะครับ แดงหล่อนะครับ มหานคร เทาแสนคมแสนกลแดงหล่อมหานครนะครับ สำหรับตัวนี้ไก่หกเดือนนะครับ กำลังเป็นหนุ่มนะครับกำลังสวย ส่วนตัวสีเทานี้นะครับ ลูกชายท่านทองเอกนะครับ ลูกชายท่านทองเอก ไก่เจ็ดเดือนนะครับกำลังเป็นหนุ่ม ตอนนี้ลอยประมาณสองโลสอง สองโลสามนะครับตอนนี้ น้ำหนักประมาณสองโลสอง สองโลสามนะครับ ก็รอเป็นหนุ่มเต็มตัวนะครับ สำหรับ แม่ถัดไปแม่นี้นะครับ ก็เป็นอ่า แม่กำลังวิ่งไป ก็เป็น ลูกสาว หลานสาวแสนกลนะครับหลานสาวแสนกล ก็ เป็นชุดผสมนะครับ จากเสียทอมมี่นะครับรับมา ล็อกผสมล็อกแรกนะครับ ก็จะเป็น ท่านทองเอกนะครับ ท่านทองเอกส่วนแม่นี้ก็จะเป็น เสือแดงซอมีสุวรรณนะครับ เสือแดงซอมีสุวรรณ ดูสกิดนะครับ เหยื่อพยัคฆ์เสือดำ สังเวียนแตกนะครับ สำหรับแม่นี้ ก็กำลังเอาเข้าผสมกับพ่อทองเอกนะครับพ่อทองเอกของเรา ตัวนี้ก็จะเป็น เจ้า สาบ้านแตกนะครับ สาบ้านแตก ลูกชายดูบ้านแตกนะครับ อ่าจะเป็นดูบ้านแตกบวกเสือเผือกองค์ดำนะครับ ตัวนี้แข้งมันร้ายนะครับ ตัวนี้ แข้งมันร้ายจริงๆนะครับ อ่าแต่เป็นไก่ลอยเล็กนะครับ น้ำหนักสองโลสอง สองโลสามนะครับ ก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับ แล้วก็มีตำหนิอกคดนะครับ ครับผมส่วน พ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับ เป็น ง่อนร้อยนะครับ ตัวนี้ ง่อนร้อยเอามาพัฒนาเรื่องโครงสร้างนะครับ ของไก่ในฟาร์ม เป็นง่อนร้อย อ่า จากพ่อเขาสั่งตรงจากเวียดนามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แม่ก็ เป็นไก่เวียดนามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เป็นง่อนร้อย อายุ เก้าเดือนนะครับ อายุประมาณเก้าเดือน แต่น้ำหนักตอนนี้เกือบสามกิโลแล้วนะครับ แม่ที่แล้วก็ใส่ ใส่แม่สีดำ ตอนต้นคลิปนะครับ ที่ว่าเป็น ปลาก๋อยร้อยนะครับ ของ เทาทองคำนะครับ ก็ได้ลูกตอนนี้ก็ ใส่แม่ปลาก๋อยเหมือนเดิมนะครับ คู่เกิดของเจ้าสองตัวนี้นะครับ คู่เกิดของเจ้าสองตัวนี้นะครับ เจ้า ยกเขากับเจ้ายกเล้านะครับ สองตัวนี้ แม่นี้จะเป็นคู่เกิดสองตัวนี้นะครับ แม่นี้ก็เห็นคลิปเห็น เตะแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีแววพอสมควรนะครับสำหรับแม่นี้ ก็เลยอยากมาพัฒนา เรื่องเบอร์แข้งนะครับ แล้วก็ โครงสร้างนะครับ ก็เลยมาใส่พอก๋อย ซึ่งเชิงชนของตัวนี้ก็จะเป็น กัดบาตีตัวนะครับ กัดบาตีตัว ก็ ก็ ไม่รู้ว่าจะเข้ากันหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ ส่วนแม่นี้นะครับ จากเสียทอมมี่ อีกตัวนะครับ จากเสียทอมมี่ แม่นี้จะเป็นลูกของ เทาพยัคฆ์นะครับ เทาพยัคฆ์ของคาวบอยวินเทจ อ่า ก็ใส่พ่อเยียนี้นะครับ ตอนนี้พ่อเยียนี่ก็ผสมแล้ว ก็ น่าจะ อีกไม่นานนะครับ น่าจะได้ลุ้น แม่ด้วนนะครับ หลายๆท่านยังจำได้นะครับ แม่ด้วน ตอนนี้ลูกก็ยังเหลือห้าตัวนะครับ เลี้ยงลูกเก่งครับตัวนี้ ลูกมีห้าตัวก็ยังเหลือห้าตัว อ่า ก็ ฝากติดตามนะครับสำหรับแม่ด้วน ตัวนี้ลูกชายเจ้าทองเอกนะครับ ลูกชายเจ้าทองเอก อ่า สำหรับพี่ๆท่านไหนถามหาไก่หนุ่มนะครับ ตัวนี้เหมือนพ่อมากเลยนะครับ อ่า เคยลงในกลุ่มแล้วนะครับ ลูกชายเจ้าทองเอก อ่า สนใจก็สอบถามเข้ามาในไลน์ได้นะครับ อ่า เออพวก อืม อ่าแม่นี้จะเป็นสามเอี่ยวร้อยนะครับ สามเอี่ยวร้อย อ่าได้มาจากอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อ่าส่วนตัวขาวนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่าจะเป็นลูกของ ขาว ทาชินะครับ ของธนนชัยฟาร์มนะครับ ขาวทาชิ ทีมงาน เกษตรอีสานเนาะครับ อ่าลูกขาวทาชิบวก กองรัวของสามเอี่ยวนะครับ ตัวนี้ อ่าขาวทาชิก็ แชมป์ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับ บวกกองรัว ไม่น่าพลาดนะครับ ก็ขอบคุณ พี่นะครับ จากธนนชัยฟาร์ม แบ่งมาให้นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นสาวพร้อมผสมก็น่าจะให้ไข่ทิ้งแล้วก็ เอาไปฝากผสมนะครับ ก็มองไว้หลายตัวอยู่นะครับ ครับผม กะยาวเลยเนาะครับ สำหรับคลิปที่จริงก็มีแม่ แม่หลายคอกนะครับ ที่อยู่ใต้เล้านะครับ ก็บ่ได้ พาไปชม สองตัวนี้ฝากติดตามนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ จมูกนะครับยกละยกเขานะครับจมูกยกเขา ตัวนี้เจ้ายกเล้านะครับ คู่เกิดกันเลย ยกเขากับยกเล้า ก็ฝาก ติดตามนะครับสำหรับคู่นี้อีกไม่นานนะครับ จะได้ชม แล้วก็คู่เล็กนะครับ คู่เยียเล็กสองตัวนี้ ลูกเจ้าเยียแดงนะครับ เจ้าเยียแดงตอนนี้ ไฟหน้าปิดสองข้างนะครับ ไม่น่าจะผสมได้แล้ว แต่ก็จะพยายามดูแลให้ดีที่สุดนะครับ ให้อยู่กับเราไปนานที่สุด ลูกเขานะครับสองตัวนี้ สวยนะครับ สีออกเหลืองสองเลย ก็ยังไงก็ ฝาก ติดตามนะครับ ครับผม สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ เกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ช่องต้นกล้าครูอินดี้นะครับ ขอบคุณกำลังแรงใจขอบคุณที่กดไลค์ กด ซับสไครบ์นะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามเนาะครับ มีหยังก็สอบถามในกลุ่มไลน์ได้เนาะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ